It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องซอเอ็นดี้นะครับ และเราก็อยู่กันในเกมอะไรไม่ต้องบอกนะทุกคนคงรู้จัก
All right. You keep it locked on this station, honey, or your mama Mary Beth will give you a spanking that will knock you out of your boots. I've done it before.
โอเคครับ วันนี้เราก็
Trust me,
จะมาเล่น
I have.
ให้เหมือนชีวิตจริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอ้รถสวยครับพี่ แต่ผมจะกลับไปที่บ้านไปเริ่มต้นใหม่ก่อนนะครับ จนป้าตายแต่เดี๋ยว โอเคครับขี่ไปว้าว
You let your babies grow up to be cowboys.
ไป เลี้ยวซ้ายครับชนกับเด็กปั่นจักรยานและชนแท็กซี่เขาด้วยนะครับนี่ครับชีวิตจริงครับ ไฟแดงครับไฟแดงเราต้องจอดก่อนเอาไฟศูนย์ครับ เลี้ยวขวานะครับบ้านซีจี ต่อยดีครับ อ้าวเฮ้ย ไปไหนกันดีครับทุกคน ไปเที่ยวไหนดีเนาะ ไปที่ หาดไหมทุกคน เฮ้ยไปที่สวนสนุกดีกว่าคลิปที่แล้วก็ไปแล้ว งั้นไปขี่รถเล่นดีกว่าทุกคน หากมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ขอโทษจากใจจริงนะครับชนให้ตายหมดพวกนี้มันศัตรูเราทุกคน ศัตรูเราอ่ะ อ้าวสวยแล้วครับทุกคนรถดับ ครับทุกคน แก๊งม่วงมันกระทืบเราแน่เลยทุกคนมาแล้วไง มาสามตัวเลยดู กดเหยียบแช่ไว้เลยนะ นั่นไงชีวิตจริงตำรวจครับสวัสดีครับ โอเคครับรถดับอีกแล้วครับ ถ้าผมพูดติดติดขัดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ครับผมก็ อายนิดนึงครับเอาครับผมชนมันไม่ได้นะ เอาเฮ้ย โอเคครับตายหมดแล้วครับผมก็ไม่เก็บตังค์มันหรอกครับ โอเคครับขี่เหมือนชีวิตจริงต่อดีกว่า ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปในเมืองดีกว่าทุกคน นั่นไงแก๊งม่วงอีกแล้วครับ
เออ เด็กบ้านผมได้คนเดียวครับ 3BB มาเพื่อนนะครับ
เกือบแล้ว ไม่ทุกคนเราต้องขี่ตามชีวิตจริงใช่ไหม กับชนหลายรอบเลย ผมอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ถ้าผมขี่ในชีวิตจริงอ่ะ ถ้าขี่ในเกมเหมือนในชีวิตจริงอ่ะ เดี๋ยวรถมันจะดับและโดนแก๊งสีม่วงทืบเอานะครับ ก็เลยต้องถอยอยู่แบบนี้ครับ โอเคครับ ไปเลยครับพี่ อ้าว ผมชนรถแก๊งสีม่วงก็ไปเลยครับ มันมีปืนนะครับ ทุกคนอย่าไปห้าวกับมันนะครับ ถ้าเราไม่มีปืนนะครับ
โอเคครับผม ว่าสวัสดี
อ้าวโจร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 
แล้วก็จะเปิดที ไม่ใช่การให้เกิดนะครับต้องให้เกิด
โอ้มันจอดให้ผมพอดีเลย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
แต่ ขอครับ
<laughs> เฮ้ยทุกคนผมเห็นประตูด้วย มันคงเป็นประตูลับแน่ๆเลย ผมลงก่อนดีไหม โอ้ซีเจผมก็หุ่นใหญ่นะครับ
ผมใช้คอมเป็นCPU
หุ่นล่ำบึก
Intel i9
เอา ที่จอดเครื่องบินหรือนี่ คือทุกคน มีกระเป๋าด้วยทุกคน กระเป๋าชูชีพว่ะ งั้นเดี๋ยวผมโดดเลยไหม
เอ๊ะ
เอาแล้วครับ โดดแล้วครับ แล้วมันกางร่มยังไงทุกคน
ไม่
RIP DJ
เราไม่
Fuck you ดิ่งลงพื้น มันไม่มีปุ่มกางร่มอ่ะทุกคน นี่ครับเราก็ถึงที่โรงพยาบาลบ้าน โอเคครับผมรู้แล้วครับ เล่นในชีวิตจริงใช่ไหมผมจะมาเป็นพยาบาลนะครับ นั่นครับคนเจ็บต่อยไปครับ ผมจะไปรับคนเจ็บต่อยครับ ถ้าไม่ต่อยจนตายโหงเลย คนเจ็บผมตายแล้วครับ ผมชน ไปไหนครับ พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลครับ โอ้โหจนต้นเปล่านะครับ จังหวะนี้นะครับส่งทันไหมครับ เอาแล้วมันไม่จอดอ่ะ โอ้ได้ตังค์ด้วย โอ้แต่นี่ก็ไม่รู้จะเจ็บอะไรนักหนาเนาะ เอาคนเจ็บขี่รถได้ด้วย เห็นมันเคลื่อนที่อ่ะทุกคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับนอนจมกองเลือดยืนนะครับ ไม่ได้นอนครับ โอ้ขึ้นมาเลยครับ เลือดซักๆหมดแล้วครับ เลือดซักๆหมดแล้วครับ ขอโทษนะครับ คำใต้ครับ
ชัก
ไหนครับมันไม่จอดให้ผมอ่ะ ลงไปเลยไอ้บ่าว
จับหมดเลย
ดูดิครับท่านผู้ชมมันไม่ลงอ่ะครับ มันต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลเองเลยครับ เอา
ตายแล้วเหรอ
มันวิ่งเข้าโรงพยาบาลเองพอผมลบภารกิจมันตายต่อหน้าเลยครับ6 นาทีแล้วเนาะเร็วจริงๆ เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรครับเนี่ยรับรถผมหรือครับเนี่ย คนอย่างนี้มันต้องโดนครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะมาทำภารกิจนะครับ รอบหน้าผมจะมาเป็นตำรวจครับ แป๊บนึงนะครับผู้ป่วยครับผมตัดรถไม่ติดครับ ไหนครับอยู่ไหนครับ ฮัลโหลอยู่ไหน นั่นครับมีคนเจ็บเต็มเลยครับผมเหยียบหมดแล้วครับ อ๋อไอ้สาวนี่และหลานนะครับ อ๋อผู้ชายครับอยู่เหมือนซอมบี้เลยนะ ตึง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 ถอยครับถอยถอยถอยคนเจ็บคนเจ็บมา ถอยครับโอเคครับถอยนะครับถ้าไม่ถอยรถนายก็ชนนะครับ นายนี่มันไม่เดี๋ยวนะ โอ้กระบะอย่างสวยโอเคไปรับคนเจ็บก่อนเนาะ กระบะเอาไว้ทีหลังละกัน ได้เงินด้วย สวัสดีครับเจ๊ขึ้นมาเลยครับเจ๊มินมาใช่ไหมครับเจ๊
นะ
โอเคครับเจ๊รถผมดับครับเจ๊ แป๊บหนึ่งครับ ตายแล้วหนึ่งราย เพราะว่ารถดับนี่เอง เจ๊อย่าให้ผมโจดเลย ไหนอะ ตำรวจครับเห็นคนเจ็บบ้างไหมครับ ไหนคนเจ็บอะครับตายแล้วเหรอ อ๋อคนอ๋อลืมรับภารกิจอ๋อ ขอโทษครับพี่นี่รถพยาบาลนะอย่าชนนะ พยาบาลซิ่งรู้จักเปล่าไอ้หนู ไม่ต่อยพยาบาลชนนั่นแหละ ก็ต้องขี่รีบรีบ รีบขึ้นดิพี่อย่ารถผมดับ ตรงไหนต่อทุกคนตรงนั้นใช่ไหมอยู่ใกล้ๆ ถอยหลังไปเลย
What's wrong with this town?
เราช่วยได้สองรายเลยนะ
ตายหนึ่งได้นะ
เอ้า หายแล้วเหรอ
ลงนะลงนะ
ไม่ตามแล้วทุกคน ไปขี่รถเล่นดีกว่า
รถไปแน่
หรือว่าคลิปหน้าไปทำแท็กซี่ดี
หิวข้าวเลย
นี่ ของจริงอ่ะ
กินข้าวอย่างนี้
มันแลกมาด้วยเข็มไม้นะครับ ถ้าไม่ทำอันนี้เป็นสีขาวเข็มไม้ก็จะเป็นสีขาวเซ็งเลยจริงๆมันเป็นรถคันสีแดงดำเหมือนรถผมในชีวิตจริงนะครับล้อตรงด้วยครับ งั้นขี่รถเล่นสักแป๊บวันนี้เป็นพยาบาลแค่นี้พอนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจบินเลยนะ ก็ เอาแล้วหลุดหลุดหลุด จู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 เฮ้ย
แม่เออไป
หลุดเฉยเลย โอเคนะครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย